โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเคสนะครับ เป็นการ ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ ไปที่คุกใหญ่คดีร้ายแรงนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลย คดีทำร้ายเจ้าหน้าที่นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กัน ตอนนี้รอรถนำขบวนอยู่นะฮะ ตอนนี้กำลังนำผู้ต้องหาออกมานะฮะ คาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะมีการชิงตัวประกันนะครับ ตอนนี้มีผู้ต้องหา3คน
เดี๋ยวลุงลองนะ เดี๋ยวมาขึ้นกับลุงก็ได้
เอาฮอบินด้วยเปล่า
ไม่ดีกว่าพี่เพราะว่า
โทษคนยังไม่ขึ้นนะโทษคนยังไม่ขึ้น
เรามีจำนวนแค่นี้ผมว่าถ้าฮอมันช่วยไม่ได้นอกจาก
โอเค
ผมสองคนนะตัวผมคันหน้าสองคนนะ
คันหน้าตำรวจ
รถนำขบวน
คนเดียวคนเดียว
รถนำขบวนพร้อมยัง
ให้เขามาคันนี้ดีกว่า
เนี่ยเราเนี่ยมาเร็ว
ตำรวจคนเดียวคันนั้นนะ คันนี้ตำรวจสองให้ผู้ต้องหามานี่คนนึง
ไม่รถนำขบวนอะไรรถผู้ต้องหาพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
โอเค
มีใครเอา BM ไปไหม BM ไปสอง
BM มี4ครับ
มี4ข้างหลังครับ
สวย เตรียมอาวุธให้พร้อมนะผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ครับผม
ให้อยู่สติไว้นะดึงสติตัวเองไว้
เอ้ SUV อ่ะคุมรถนักโทษเลยเดี๋ยวพอสข้างหน้าเดี๋ยวลงกับมาริโอดูสเกลให้
รถผมมีคนหนึ่งนะรถผมมีคนหนึ่งนะข้างหลังมีสองคนนะ
SUV นำหน้าสองคันก็ได้ครับเดี๋ยวผมขับตามหลังให้
ใช่ SUV อ่ะคุมรถเลยไม่ต้องมายุ่งกับพอสเดี๋ยวพอสดูสเกลข้างหน้าให้
ล็อกความเร็วที่เท่าไหร่ครับรถผู้ต้องหา
ประมาณไม่เกิน60ครับ
โอเคครับ28ครับ
ก็เราต้องนำก่อน
เพิ่งเราสเกลดูก็ได้เลย
โอ้เดี๋ยวรถพอสครับสเกลแล้วก็ตามแยกเราปิดเส้นทางไว้ครับ สลับกันไปนะเดี๋ยวมาริโอค่อยแซงไปแล้วผมจะตามหลังไปอีกที
อยู่ผมอยู่62นะ
28ครับ มีรถขวามือนะซ้ายมือซ้ายมือ
คันข้างหน้าเพิ่มไป70ครับคัน
75 75แล้ว75แล้วครับ
มีข้างหลังตามมา
ข้างหลังมีรถหนึ่งคัน
ผมขอขับแซง ข้างบนนี่เหรอไม่ทันเหรอ
วนเส้นทางเหมืองนะ เดี๋ยวจะไปปิดเส้นทางไว้รอ
28ครับ
เดี๋ยว BM หลบให้หน่อยครับเดี๋ยวจะแซงขึ้นไป
หลังหลบโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
หลบชนเอง
ระวังนะผมเหมือนเห็นมีไฟรถข้างหลังตามมานะ
โอเค เอาไปซ้ายเลย
แบบยับเลย
ตำรวจชนกันเองอะ อันนี้มันเก็บไม่ได้นะครับท่านผู้ชม
ปัด
นี้เดี๋ยวให้เดินลงไปนะ เข้ากลางประตู
โอเคครับ เดี๋ยวตำรวจปิดเส้นทางรอบนอกไว้เลยครับ
แล้วเรื่องแหกนี่ยังไงอะหมอก
คุมเลยครับคุมดูเลย
ขับรอบแล้วครับไม่มีรถต้องสงสัย
นี่เสียงรถรอบนอกครับใช่รถของเราไหม
นี่หมดเลยครับ
มีรถรอบนอกระวัง
โอซิลิสเสียงโอซิลิสโอซิลิส
ไปเช็คถนนก่อน
ไปเดินออกไปดีกว่าครับเอารถออกไปหน่อยพี่
อยู่บนถนนเหรอ
ปล่อย คุณมันโอ้อยู่ไหน
ผมอยู่รอบนอกครับ
ถนนข้างบนเคลียร์
ขายยาในเมืองนะ ผมลุงกดรับเคส
ตายมีคนลงมาตาย
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมว่าไง
ไม่ครับ
ได้ยินผมพูดในวอลไหม
นี่คุณตำรวจมาไหมครับเนี่ยผมนึกว่าเป็นติดคุกด้วยกัน
อ๋อเปล่าครับ ผมดูรอบนอกไง
อ่าไม่รู้ครับ
ครับแจ้งศูนย์ครับว่าไง
ที่มาหน้าคุกเลย
ได้ได้
อันนี้ไปไหนหน้าคุกใหญ่เหรอ
ครับ
ไปไหนครับเนี่ยคุณตำรวจ
ไปไหนครับ <laughs> กลับเข้าไปกลับเข้าไปอย่าตามมาครับ
เอาผมตามคุณตำรวจมาดูว่ามันมีอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อลงไปครับลงไปลงไป
เออคุณตำรวจฮะได้อย่างนี้แบบเวลาผมตอมอเวลาผมมา
เวลาเท่าเดิมครับ
อ๋อ
โอเค
เป็นขาใหญ่ในคุกนี่นะตำรวจบอกเลย
มา มาทำไมกันเนี่ย
เอา สูดอากาศบริสุทธิ์ไง
<laughs> จำทางลงไม่ได้แล้ว
คุกใหญ่นะ ไปครับ
โอ้ตำรวจเกือบสลบ
เนี่ยตำรวจไม่ต้องรอบัฟประกาศเคอร์ฟิวไปมันพอ เฮ้ยประกาศของตำรวจเห็นกันทั้งประเทศครับ
ไม่ไม่เขาหมายถึงว่าประชาชนที่ไม่รู้เรื่องกับเรื่องที่ทำร้ายตำรวจอะเขาจะไม่ชอบหรือเปล่า
มันเป็นมาตรการป้องกันตัวเองอะเข้าใจไหมว่าถ้าเราจะรอให้แค่คนกระทำเราแล้ว เรารอเราโดนอะมันจะเสียเปรียบอย่างเงี้ยแล้วการนี้มันจะมีซ้ำๆเลยเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง บอกผมดิใครมีการแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าที่ผมพูดก็ลองพูดมา
ออกกฎข้อห้ามครับ
เฮ้ย มาเร็วครับกฎมันมีไว้แหกนะอย่าลืมนะ
ก็ข้อห้ามไงก็คือตำรวจโจรไม่สามารถบัมรถกับตำรวจตำรวจได้อยู่แล้ว
ต้องกฎ
แต่โจร
ผมว่ากล้องปั๊มมาปั๊มกลับ
กับโจรอะสามารถบัมกันได้ฮะ
กฎนี้มันมีอยู่แล้วนะมาริโอ
ก็อ้าว กฎนี้กฎอ่ากฎอะไรอะครับพี่ดก กฎอันไหน
ไอ้กฎที่ว่ามาตำรวจกับโจรห้ามบัมกันมันเป็น story มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ ก็ในกฎมันเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่ากฎการไล่ล่าอะไรพวกเนี้ยครับมันสามารถเอามารวมกันได้ครับ ก็คือเราห้ามบัมกันมันผิดกฎอยู่แล้ว
แล้วบอกว่าอะไร
ตำรวจกับโจร ผมเคยเตือนสูตรข่าวครั้งหนึ่งครับสูตรข่าวเขามาบัมรถผมไงใน จำได้ไหมที่เราเคยมีเคสนานละตอนที่เมืองเปิดแรกๆเลยจำได้ไหมที่เขาจะเอาตำรวจอะสูตรขาวจำได้ไหม
อือฮึ
นั่นแหละเขามาบัมรถผมไงแล้วผมไม่ยอมเพราะว่าตำรวจอะ
อ่า
ซึ่งตำรวจอะไปบัมประชาชนประชาชนก็มาร้องเรียนเหมือนกัน ประชาชนก็ห้ามมาบัมรถตำรวจ มันก็เหมือนกันนะครับ
ต้องรอคุยกับนายกด้วย
แต่เรื่องนี้เรื่องกฎมันต้องรอคุยเพราะว่า ถ้า ถ้าเราไม่เดี๋ยวฟังผมก่อนบอกว่าถ้าเราไปห้ามบัมปุ๊บมาร้องกันว่าคุณตำรวจต้องการอะไรอย่างคุณต้องการชนะอย่างเดียวเลยเหรอ
โหยไม่
นู่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้มันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ครับ
สมมุตินะว่าในกรณีที่เราจะบัมรถประชาชนนะครับ ผมเสนออย่างนี้คือเราต้องมีมาตรการอย่างมาตรการ3มาตรการ2อย่างเงี้ยคือเป็นการก่อการร้ายแบบขั้นรุนแรงอ่ะ อันนั้นอะคือเราต้องสามารถบัมได้ละ อย่างเช่น
หรือไม่
คือ ทำร้ายเจ้าหน้าที่อันเนี้ยเราตามมาเราสามารถบัมได้แต่การไล่ล่าขายยาจกปูนเลยไม่สามารถบัมได้ครับ
ใช่ผมเห็นด้วยครับ
งั้นเอางี้ก็ได้หมอก็คือเราประกาศพรบฉุกเฉินไปก่อนใช้ระบบเดิมก็คือถ้าเขาไม่บัมเราไม่บัมเขา
การอุ้มประชาชนอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมาตรการสาม ตำรวจสามารถบัมรถ ผู้ต้องหาได้การทำร้ายเจ้าหน้าที่การทำร้ายประชาชน ตำรวจสามารถบัมได้ครับ ประมาณนี้
แต่ผมว่าตอนนี้อุ้มน่าจะยากครับเพราะว่าอุ้มแล้วศพหล่น
อืมใช่ เพราะว่ามันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ไง
เมื่อกี้ใครพูดผมไม่ได้ยินอะ
ก็ อย่างนี้ก็ได้ก็เราต้องแต่เราต้องประกาศว่าเราจะเล่นยังไงนะแต่ก็คือเราใช้มาตรการเดิมก็ได้มาริโอคือถ้าเขาไม่บัมเราเราไม่บัมกลับอย่างนี้โอเคไหม
มันก็จะถกเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยพี่ ทำไมมันบัมไปบัมกลับ คือเราต้อง
คือเราบัมเขาไม่ได้แต่เขาบัมเราได้
เขียน ใช่ใช่ใช่คือเราต้องออกกฎให้ชัดเจนเลยไงว่าเออคือผมออกกฎข้อนี้มาแล้วนะผมสามารถบัมได้นะในกรณีแบบนี้ ใช่ไหม
อ้าว
ก็นั่นแหละก็คือถ้าเขาไม่บัมเราก่อนถ้าเขาบัมเราแสดงว่าเขายอมรับในการที่จะโดนบัมกลับ ผมพูดถูกไหมผมหมายถึงข้อนี้
อืม
ก็เหมือนที่เราไล่ล่ากันนะหมอที่ว่าไปทะเลทรายเราโดนบัมก่อนแล้วเราค่อยบัมกลับเหมือนเหตุการณ์นั้นแหละ
อืม
คือในกรณีนี้ก็คือ อาจจะไม่จำเป็นต้องยิงล้อถ้าเราโดนบัมก่อนนะผมจะบอกให้
แล้วถ้าสมมติว่าโจรเผลอไปบัมตำรวจทีนึงอะแล้วเขาถอยออกมาใช่ไหมแล้วทีนี้ตำรวจก็ไปบัมเขาสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถอย
คือ เขาพลาดอะ
ออก
ต้องดูแล้วแต่สถานการณ์ว่า
ต้องดูเจตนาเขาครับว่าถ้าเขาทนถอยมาชนแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยคุณตำรวจขอโทษครับอะไรหรือว่าเขาถอยชนปุ๊บเขาเงียบแล้วเขาถอยชนอีกอ่ะมันก็อยู่ที่ตำรวจแล้วครับว่าคุณจะมีการตัดสินใจยังไงมันไม่ได้อยู่ที่พวกเราผมพูดถูกไหม
อืม
อ้าวลุงโรมิโอไปทำอะไรเร็ว
ไปเก็บของเนี่ย
ๆอ๋อ
กลัวเหมือนกันทั้งนั้น กลัวของหายเหมือนกันกลัวโดนอุ้มเหมือนกันนะ
กลัวโดนอุ้ม
กลัวดิกลัวได้ไง
ไม่แต่อากวงบอกแล้วว่าต้องให้เก็บของส่วนตัวไป
ส่วนเองอ่ะเลิกเป็นอาสาแล้วมาเป็นเต็มตัวแล้วเดินเดินข้างจานไปเปลี่ยนเสียงด้วยไปเปลี่ยนลำคอด้วย
โอ้โหเปลี่ยนได้ก็ดีดิ
อืม
ยังเดินไปด้วยกันนะครับจำได้หมด
ทำความ
กางเกงเขียว
กางเกง
เท่
ชอบ
เท่
เชียว
กางเกงมา
บอกขอมติเลย
ว่า
จะใช้อย่างที่ผมบอกก็คือเราจะประกาศไปก่อนแม้แต่ระบบเราก็เหมือนเดิมก็คือถ้าเขาไม่บัมเราก็ไม่บัมเขา ไล่ยิงล้อเหมือนเดิม เว้นว่าในกรณีเราโดนบัมหนึ่งสองสาม สองคันขึ้นแล้วมีคนมาช่วยเราบัมกลับ
ใครย้ายแล้วเนี่ย
ในกรณีมีสามคันให้เราถอยไม่ถอยก็ขอว7
แต่ผมว่านะถ้าเราเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมพี่ แล้วคือในกรณีที่ ทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ย ก็มันสามารถ
ลุงขอไปวอ14แล้วเด้อลุงบ๊ายบายลุงนอนแล้ว
ครับครับสวัสดีครับ
ดีครับ
กรณีทำร้ายเจ้าหน้าที่เรายกเป็นมาตรการ
เด็ดขาดใช่ ขั้นสามไง
เรื่องนั้นมันเด็ดขาด
สามารถบัมได้เราไม่ต้องรอให้เขามาบัมก่อนไง
ในกฎผมเขียนไว้แล้วนะ
ใช่
กฎประเทศใหม่
มันมีผมบอกแล้วว่ามันมี
แต่ ก็คือถ้า ทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถบัมได้เลยเหรอ ใช่ไหม
บัมเจ้าหน้าที่ครับขโมยรถหน่วยงานครับโดนหมด คือการหนีเขาหนีปุ๊บแล้วเราลืมล็อกรถเขาขึ้นรถเราบัมได้เลยนะเพราะมันเป็นรถของหน่วยงาน
อืม
เก็ตจัง คือที่ผมพูดอ่ะในกรณีนี้มันไม่ใช่เหตุผลที่ร้ายแรงเลยแค่จกปูน
ไม่จกปูนมันก็เหมือนเดิมครับผมว่าก็เอาเหมือนเดิมว่าเราห้ามไปบัมรถเขายิงยางแตกแค่นั้น ขายยาพวกนี้
ก็ผมหมายถึงว่าถ้าเขาไม่บัมก่อนนะในกรณีนี้แค่นั้นแหละ
มันจะบัมได้ไงพี่เพราะว่า พวกนี้จกปูนขายยามันก็หนีอยู่แล้ว
ก็ที่จับนี่ไงก็จกปูนหรือบัมนี่ไง
อันนี้มัน เจตนามันทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือเปล่าอันนี้ที่เคสที่ไปจับนะ
ใช่มันจกปูนล่อ
อันเนี้ยไม่อันเนี้ยคือจกปูนล่อก็คือเจตนาคือทำร้ายเจ้าหน้าที่เรายกไปเป็นทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็คือขั้นรุนแรง ไม่เกี่ยวกับจกปูนขายยา
แต่มันอาจจะมีจำพวกแบบแค่จกปูนแต่ให้เพื่อนมาช่วย อ้าวแล้วไปยิงล้อรถจะขี่กลับอยู่เฮ้ย
คนตนเลย
ใครวะ
เดี๋ยวให้ขับรถคันนั้นกลับ
ฮ่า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 
ซ่อมเองก็ได้
โอเค ก็ตามนั้นก่อนเนาะ
ช่างสีจะซ่อม
ถ้าเกิดอยากประกาศไอ้ ให้แก้ไขกฎยังไงแจ้งผมก็ได้
ตามนั้นคือยังไงครับหมอก
ก็ตามที่คุยอ่ะ
อ๋อฮะ
แล้วอันเนี้ยถ้าเกิดเรายิงยางแตก
เดี๋ยว รถมาทางขวาครับ มีมอไซค์กับ ริปเปอร์ตกมาข้างทาง
ขับไปดูดิ
ไทเกอร์ขึ้นรถไปดูดิไทเกอร์บริเวณ ขึ้นเขาไปเลยนะ
เตรียมปืนแล้ว
อ๋อพอเดี๋ยว
ไม่ต้องเปิดไซเรนไม่ต้องเปิดไซเรนก็ได้
ไหนกันนะอยู่ไหนกันนะ
ขับกลับเลยเนาะ
ได้ครับลุงเมจิก
ใหญ่เหรอ
มาส่งตัวนักโทษครับ
ทางกลับครับผม
คดีอะไรวะน่ะ
ในร่างกายเจ้าหน้าที่
ใครทำลายวะ
ครับ
คนวิ่งแถวนี้เนี่ย มาได้ไงไม่รู้เหมือนกัน
ขึ้นเขาขึ้นไปเคลียร์บนเขาเมื่อกี้เห็นรถแวบ
เขาใช้สูตรผมหรือเปล่ารัก
ว่าไงไทเกอร์
ถ้ารัฐมันก็ต้องผ่านหน้าคุกมา แต่บ้านรัฐขนาดนี้
รถไม่น่ากลัวใช่ไหม
ไออยู่คุกบ้างเนี่ยเห็นหมอบอกมีเคสในคุก
แสดงว่าน่าเข้าไปในคุกอะบอกให้มาที่คุกเลยมีตำรวจรออยู่
แหกโดดตายไปแล้วเหรอไทเกอร์โดดตายหนึ่งวะ
แปลว่ามาเลยไปครับบอกกำลังไปครับคนโดดออกคนโดดออก
ผมอยู่รอบนอกนะยังไม่เจอเลย
คนโดดออกจากคุกดูเลย ใช่เหรอ ใช่ใช่
โดดออกเลยเหรอไม่มีคนมาช่วยแล้วโดดออกนี่นะเกินไปไม่รักชีวิตเลยวะ
ไม่ผมอยู่รอบนอก
ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
มันคิดอยู่ข้างในป่ะท่านร่องข้างในอะไร
เนี่ยมีคนมาช่วยเนี่ยใช่ไหมมันต้องมีคนมาช่วยเนี่ยมันถึงจะออกได้
นู่นนี่
น่าจะข้างใน
อีกคนนึงหายนะเห็นสองคน
ไม่ใช่คนนั้นแหละ
อย่าลืมนะว่าถ้ามีการแหกคุกรอบแรกแล้วแหกไปได้ถ้าจับได้อีกรอบมันจะขังคุกใต้สน
ผมอยู่ข้างในคุกใหญ่แล้ว
อะไรใต้สอนอยังเหงา
ในคุกในโจรนักโทษในคุกมีโทรศัพท์อยู่
ไม่มีสักคนครับ
ไม่มันเป็นบั๊ก
ไปคนเดียวได้เหรอระวังนะ
อยู่บนรถ คนนะ
กระทืบแล้วอุ้มเป็นตัวประกันลำบากข้างนอกเลย
เชื่อฝีมือผมเลย
คนยา
แต่เขาไม่มีอาวุธนี่เรามีอาวุธนะ
มีอาวุธ31ไอ้ทิศ 23
น่าจะ
สองคนเนี่ย
มันยิง taser ได้คนนึงจับกุญแจมือได้คนนึงอีกคนนึงเองต้องแบบดวลกับเขาอะ
ออกมา
ป่าไปรับผิดชอบมอไซค์เลยพี่ยิงยาง
ยิงแล้วยิงแล้ว
เนี่ยครับ
ไหนดูเลยสิ
อีกมาไม่ทันลุงเรเมล โคตรแม่น
ตอนลุงโรเมโอหัวแตกดิ
โดนอะไร
อุ้มตีดิร้องเลย
พบครับพาหมอเข้าไปหน่อยครับ เคสอยู่ข้างใน
ให้หมอเข้ามา
ขึ้นไปกับหมอสองคนเลย
ตัดสดีแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ทดสอบ
เลย
ให้ด้วย
ทดสอบทดสอบ
เฮ้ยหน้าคุกใหญ่มีคนขับมอไซค์ทอนมา
อ่ะไล่เลย
ตรวจสอบไหมตรวจสอบไหม
เฮ้ยเยอะ
ครับจะศพแล้วจะศพแล้วจะศพแล้ว
ทอนได้ก็เท่านั้นแหละทอนมันซ้อนสองไม่ได้ครับ
อ๋อมันตกจากตรงบันไดที่ตรงนี้มา ครับเข้ามาตรงๆมาเลยตรงมาเลยตรง
พยายามเข้าไปช่วยผู้ต้องหา
ไม่เลยผู้ต้องหาสลบตกบันไดจะหาทางปีนออก
หมอมาแล้ว
ปีจะเจนแหละ ไปด้วยไปด้วย
แล้วเขาวิ่งมาต่อ